ท่านเปา นี่มันเป็นสถานการณ์ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประเทศเฮา เป็นหยังท่านเปาคือต้องเฮ็ดจั๋งซี้ เฮ็ดจั๋งซี้ได้จั่งใด ประชาชนต่างซื้อ 507 เจ้ามือก็อั้นจนเกือบตาย ท่านปล่อย 17 ออกมานี่ มันใช้บ่ได้เลย เฮ็ดแบบนี้ มันก็ส่ำขี้ใส่ส้งซักเอาเอง
ออกเลขเด้ บ่แม่นล่ามงัวล่ามควาย พอสิปล่อยง่ายปานนั้น
แล้วเป็นหยังมันคือบ่ออก 507
เออ กูสิฮู้ซั่นติ ถ้ากูฮู้กูก็ขายสายไปซื้อละเว้ย ตำรวจจับแม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งก็หนึ่งอันเด้ จับก็เจ็ด บ่ถืกแต่เสาคันฮั้วกับโคกมองส่ำนั้นตั๊ว
ถ้าฝันเห็นปลาค่อบินข้ามปลายไผ่เด้
อ๋อ ปลาค่อบ้านแม่มันอยู่ไสสิขึ้นปลายไผ่โลดนี่ฮะ
ถ้าปลาค่อขึ้นปลายไผ่ แมวสิบ่ได้มุดน้ำยิงปลาบ่
17 คือเก่าล่ะ
ถ้าฝันเห็นลุงพลขี่รถกอล์ฟเด้ครับ
หมายความว่าลุงพลสิบ่ได้ย่าง มีหยังอีกอยู่บ่ ว่ามาเบิ่ง
ฝันว่านายกลาออกครับ
ข่าวดี ไปเอาเบียร์มาแก้